นี่ ปลานิลก็หั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะครับไม่เอาหัวกินยาก เกลือ ขยำเกลือเพื่อ ลดความคาว ก็ล้างน้ำสะอาดมาแปดน้ำแล้วนะครับสะอาดเลยไม่เค็มแล้ว ข้าวเหนียวนี่ก็แช่น้ำมาครึ่งชั่วโมงนะครับนี่ข้าวเหนียว พริก ตะไคร้ หอมแดง เครื่องที่โขลกไว้ ต้นหอม ผักชีลาว ใบมะกรูด น้ำปลาร้า น้ำปลา ผงชูรส คลุกเคล้าเสร็จแล้ว พร้อมห่อ ก็จะใส่ผักรองข้างล่างนะครับนี่ ลองลงไป เสร็จแล้วก็ตามด้วยเนื้อ เนื้อปลา เอาห่อละสามชิ้นแล้วกันโอเค ก็ ไม่ค่อยเป็นอะไรนะครับห่อเนี่ย อึ๊บชึบชับแบบนี้ นี่ อืม ห่อใหญ่มาก เสร็จแล้วก็ไม้จิ้มฟันเนี่ยกัดเลยนะครับ ใช้ไม้จิ้มฟันเลย นี่นะครับได้สี่ห่อแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปนึ่งนะครับ นึ่งด้วยไฟแรง พอดีเลย พอดีป่ะเนี่ยอ่ะพอดีพอดี ใช้เวลานึ่งสี่สิบนาที ครบเวลาแล้วนะครับ มาดูข้างในกัน นี่ น่ากินมากนะครับหอมมากเลยนะครับหอมเลยนะครับนี่ หมกปลานิลพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ แบบนี้เลย หมกปลานิลขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ขออนุญาตนะครับห่อนี้นะครับห่อนี้ก็คือ เหมือนว่าเครื่องเขาจะ นัวดีนะครับนี่ นี่นะครับการใส่ข้าวเหนียวนี่ก็จะทำให้แบบเครื่องนัวเลยเลยนะครับแบบนี้ ปกตินี่ก็จะกินกับข้าวเหนียวแต่ ไม่มี ข้าวสวยก็ได้ อืม อืมก้าง
เป็นไงครับเป็นไงครับ